รวบสองกรรมการบริษัทแสบ หลอกคนไปทำงานต่างประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาต กองบังคับการปราบปราม ร่วมกันจับกุมนายวรินทรอายุ สามสิบ ปี และนายพัฒนชัยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ในฐานความผิด ร่วมกันจัดหางานให้คนหางานเพื่อไปทำงานในต่างประเทศ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนจัดหางานกลาง ร่วมกันหลอกลวงผู้อื่นว่าสามารถจัดหางานในต่างประเทศได้และโดยการหลอกลวงดังว่านั้น ได้ไปซึ่งเงินหรือทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดจากผู้ถูกหลอกลวง และร่วมกันฉ้อโกง ทั้งนี้มีกลุ่มผู้เสียหายประมาณ แปดสิบ คน ได้รวมตัวกันเข้าร้องเรียน ว่าเป็นเหยื่อที่ถูกหลอกลวงจากบริษัททัวร์แอบแฝง ส่งผีน้อยไปทำงานต่างประเทศ หลอกลวงผู้เสียหายว่าจะพาไปทำงานเป็นผีน้อย โดยวีซ่าท่องเที่ยวและวีซ่าสัมมนา และมีวิธีช่วยให้ผ่านตม.ทำให้ผู้เสียหายหลงเชื่อโอนเงินให้กับผู้ต้องหาทั้งสองคน เมื่อชำระเงินไปเรียบร้อยแล้ว กลับไม่ได้ไปทำงานตามที่ตกลงกันไว้ เมื่อขอเงินคืนกลับถูกผัดผ่อนเรื่อยมา ก่อนจะถูกบล็อกทุกช่องทางการติดต่อและไม่ยอมคืนเงิน อีกทั้งยังถูกผู้ต้องหาทั้งสองคนแจ้งความกลับจนถูกฟ้องร้องดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยมีผู้เสียหายหลงเชื่อโอนเงินไปให้กับผู้ต้องหา เป็นเงินคนละตั้งแต่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท จนถึง หนึ่งแสน บาท เพื่อเป็นค่าดำเนินการ หลังจากโอนเงินให้กับผู้ต้องหาแล้ว ได้มีการนัดกำหนดวันที่จะเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่น แต่ได้รับการเลื่อนวันเดินทางเรื่อยมา สองครั้ง โดยอ้างว่ามีคนแจ้งเจ้าหน้าที่ตม.และกรมแรงงาน ว่าจะมีการพาคนไทยไปทำงานผิดกฎหมายที่ประเทศญี่ปุ่น จึงยับยั้งการเดินทางไว้ก่อน ซึ่งจากการสอบสวนผู้ต้องหาในเบื้องต้น ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวส่งสภ.แหลมฉบัง จังหวัดชลบุรี เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป